โหล test ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะ ครับวันนี้ ไตเติ้ล ทายสิช่องอะไรอ๋อไตเติ้ลเอ็มทีใช่เปล่าเออผมมีช่องดีๆมาแนะนำนะ อืม ไปดูช่องกันเลยนะ คลิปนี้ไม่ถึงหนึ่งนาทีหรือว่าถึงนั่นแหละเออ ไอเรื่องนั้นผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เฮ้ อ๋อ นี่นะคะเป็นช่องอะไรอะ ว้า อ่านไม่ออกเลยครับอย่าลืมไปกดติดตามให้มากๆกันด้วยนะครับ นี่ไม่มีอะไรมากก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับเอ้ยเดี๋ยว ฝีมือเขาก็ดีนะครับ ถ้าเขาชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับกด subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ ไม่รู้กี่วันนั่นแหละเออ บาย